โรงเรียนบ้านหนองขนาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสาม นำโดยนายศักดิ์ชัยคำยืน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองขนาก งานวิชาการ และคณะครูทุกท่านในโรงเรียน ได้นำผลการประเมิน โอเน็ต ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการวัดผลประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้กระบวนการ เอ็น เค Idea Model Assessment of Learning School Project หนองขนาก School with เอ็น เค Idea Model ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรม โรงเรียนบ้านหนองขนากมีการวัดและประเมินผลในทุกรายวิชา ซึ่งจากการติดตามผลการวัดผลประเมินผล โดยการทำแบบทดสอบ ภายในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก พบว่า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่อนข้างต่ำกว่าเกณฑ์ที่โรงเรียนกำหนดไว้ ซึ่งอาจจะส่งผลในการสอบวัดผลระดับชาติ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้สึกไม่น่าเรียน ไม่อยากเรียน เกิดความเบื่อหน่าย และวิธีการสอนของครูเป็นรูปแบบการสอนแบบเดิมๆ ที่นักเรียนมีความคุ้นเคยอยู่แล้ว จึงรู้สึกว่าไม่สนุก ไม่มีความตื่นเต้นเร้าใจ ส่งผลทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ทางโรงเรียนโดยฝ่ายวิชาการ จึงจัดการเรียนการสอนโดยให้คุณครู พยายามสืบเสาะแสวงหาแนวทางในการแก้ปัญหา และได้ศึกษาเทคนิควิธีการสอนต่างๆ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียนในโรงเรียนบ้านหนองขนาก ด้วยการพัฒนาศักยภาพด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้กระบวนการ เอ็น เค Idea Model จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ของโรงเรียนบ้านหนองขนาก ให้เพิ่มสูงขึ้น เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านหนองขนากให้เพิ่มสูงขึ้น เพื่อให้นักเรียนมีความสุข สนุกกับการเรียน และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียน ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง สภาพปัญหาก่อนพัฒนา โอกาส และข้อจำกัดของโรงเรียน โอกาส ผู้นำชุมชนเข้มแข็ง และเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ คณะกรรมการสถานศึกษาจากชุมชน ให้การสนับสนุนในการเรียนการสอน ชุมชนมีภูมิปัญญาท้องถิ่น สามารถส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนได้ ข้อจำกัด ด้านบุคลากร โรงเรียนบ้านหนองขนาก ขาดบุคลากรในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้พละศึกษา ส่งผลให้นักเรียนขาดครูที่มีความรู้ความสามารถโดยตรง ในการถ่ายทอดความรู้ และฝึกทักษะการเรียนรู้ทักษะการปฏิบัติให้กับนักเรียน ด้านผู้เรียน นักเรียนบางส่วน อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย หรือญาติผู้ใหญ่ทำให้นักเรียนอาจได้รับการดูแลเอาใจใส่ไม่มากเท่าที่ควร นักเรียนบางส่วน สภาพครอบครัวแตกแยก มีความเสี่ยงต่อภัยอันตราย และมีการแพร่ระบาดของสิ่งผิดกฎหมาย และสิ่งต่างๆที่ไม่เหมาะสม ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ด้านการเรียนต่ำกว่าที่โรงเรียน และต่ำกว่าเกณฑ์ระดับประเทศ สอง การออกแบบนวัตกรรมเพื่อการพัฒนา จากการศึกษาและวิเคราะห์สภาพปัญหา ได้วางแผนกำหนดกรอบแนวคิดในการออกแบบเพื่อพัฒนาดังนี้ หลักสูตรสถานศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน บริบทและสภาพปัญหา บูรณาการเข้ากับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้เหมาะสมกับแนวคิด เอ็น เค Idea Model สาม ขั้นตอนการดำเนินงานพัฒนา การดำเนินงานการพัฒนาศักยภาพด้านการวัดและการประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้กระบวนการ เอ็น เค Idea Model Assessment of Learning School Project หนองขนาก School with เอ็น เค Idea Model โรงเรียนได้ดำเนินการตามนวัตกรรม เอ็น เค Idea Model เป็น เจ็ด ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง วางแผนการพัฒนา ขั้นตอนที่สอง ดำเนินการตามขั้นตอนการดำเนินงานแบบ พี ดี ซี เอ เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจกับบุคลากรทุกฝ่าย เพื่อนำนวัตกรรมให้บรรลุวัตถุประสงค์ พัฒนาศักยภาพผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ขั้นที่สาม ข้อมูลสารสนเทศ มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ โรงเรียนบ้านหนองขนากได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อให้นักเรียน เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนด้วยตัวเอง โดยส่งเสริมให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายจากสื่อเทคโนโลยีต่างๆ ขั้นที่สี่ การสร้างและการพัฒนา ดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ดำเนินการคัดกรองนักเรียน สอง เลือกเทคนิคและวิธีการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตลอดจนสื่อและเครื่องมือวัดผลประเมินผลให้เหมาะสมสอดคล้องกับบริบทและความต้องการของผู้เรียน สาม จัดทำแนวทางการพัฒนาผู้เรียนหรือแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดหาสื่อนวัตกรรมตลอดจนแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม สี่ ดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางการพัฒนาหรือแผนการจัดการเรียนรู้ที่มี การเสริมแรงโดยการชื่นชมผู้เรียน ห้า ดำเนินการวัดผลและประเมินผลทุกระยะ เพื่อเป็นข้อมูลในการพัฒนาการเรียนการสอนและพัฒนาผู้เรียนรายบุคคลต่อไป ขั้นตอนที่ห้า Education การศึกษา การจัดกระบวนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ ขั้นตอนที่หก ประเมินผลผู้เรียน โรงเรียนบ้านหนองขนากได้ดำเนินการจัดกิจกรรมทดสอบ พี โอ เน็ต ปีการศึกษาที่ผ่านมา เพื่อนำผลที่ได้มาวิเคราะห์หาปัญหา และแนวทางการแก้ไขปรับปรุง ให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ขั้นตอนที่เจ็ด การนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ในการวัดผลประเมินผลของครู ผู้สอนอาจใช้วิธีการวัดผลและประเมินผล เป็นขั้นตอนการปฏิบัติ ซึ่งผู้เรียนต้องปฏิบัติพฤติกรรมให้สมบูรณ์ตามที่ผู้ประเมินต้องการจะวัดผล หรือใช้วิธีการประเมินตามสภาพจริง ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดจากจุดประสงค์ หนึ่ง โรงเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศทุกรายวิชา สอง โรงเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูงขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยของปีที่ผ่านมาทุกรายวิชา บทเรียนที่ได้รับ ส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาตนเองให้สอดคล้องกับความสนใจ กล้าคิด กล้าแสดงออก โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ฝึกปฏิบัติให้เกิดการคิดเป็น วางแผนเป็น ตัดสินใจให้รอบคอบ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียน ปัจจัยแห่งความสำเร็จ หนึ่ง ความตั้งใจและเอาใจใส่ของนักเรียน สอง ความตั้งใจและเอาใจใส่ของครูผู้สอนทุกคนในสถานศึกษา สาม การสนับสนุนของผู้บริหารสถานศึกษา สี่ การให้ความสำคัญของการทดสอบโอเน็ตของครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน ห้า การศึกษาและวิเคราะห์มาตรฐานและตัวชี้วัดของกลุ่มสาระการเรียนรู้ หก ศึกษาผังการสร้างข้อสอบ โอเน็ตของ สทศ เจ็ด การประเมินผลการดำเนินงานและปรับปรุงผลงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง การขยายผล และเผยแพร่ผลการพัฒนา เผยแพร่ภาพกิจกรรมการดำเนินงานทุกกิจกรรมในเว็บไซต์ของโรงเรียน เผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก ไลน์ ทั้งของโรงเรียน ของบุคลากร และของผู้ปกครองนักเรียน เผยแพร่กิจกรรมผ่านการประกวดแข่งขันของโรงเรียนหรือของบุคลากร เผยแพร่ด้วยการมาศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ของโรงเรียนต่างๆ ทั้งในสังกัดเดียวกันและต่างสังกัด